ปราเทศลืมมันเฮงซวยดังขึ้นอีกปราเทศลืมมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5ปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชันประเทศมึงเงเคยตรวจสอ,อบหรือยังอ,อ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลืมมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูว่าจะแฉรัฐบาลลือนายกประเทศลือมันเล็ว yeah, ขอให้นายกลรือตายสาธุนี่อ้วดด่านายกลรืออยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลรือเป็นประเทศกระเทยมึงไม่กระเทยประเทศลรือมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอปลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วดหลอกกว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดของแปลกก่อนนะ ถามใช้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกะทสองศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกันอหรือมาว่าจีนอ้วาเจ้ากาลาฟาดหน้าหรือทุเรียนอ่ะ y ยู k n น w ประเทศอ้วมีมังกรไปสิงศักสิธ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้าหรือไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาคืนมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้